เทค1 2 3โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเล่นคาสิโน ใน Binance นะครับ เป็นเว็บ dealer ของ Binance นะครับ เราเข้าไปที่กระเป๋าเงิน เลื่อนลงมาสุดเลย เข้าไปบัญชีบุคคลที่ 3 แล้วก็เลือก bplay games ใครที่ยังไม่สมัครก็เข้าไปสมัครได้ใน Facebook Google แล้วก็ MetaMask นะครับ แล้วก็สมัครในBinance ได้ด้วยนะครับ โอเค ส่วนใครล็อกอินเข้ามาแล้วจะเข้ามาหน้านี้นะครับ มันจะมีโทเค็นให้ข้างบนนะครับ bplay token เป็น 1,000 โทเค็น แต่ของผมจะเป็น 1,000.9 เพราะผมเล่นไปแล้ว 1 ครั้ง 1 ครั้งถึง 2 ครั้งครับ เล่นน้อยที่สุดคือ 0.1 โทเค็นครับ ลองไปเล่นดูครับ ในอีกมิติหนึ่งสำหรับคนที่ชอบเล่นคาสิโนบาคาร่าผมว่า มันก็น่าเล่นดีครับ
Place your bet, please.
นี่ครับ สีน้ำเงิน 0.1 สีเขียวเป็น 1 โอเค ลงไปเลย 1 ไปเลย กดพร้อม
Player's hand wins.
เอา เสียไปแล้วครับ โอเค ใครที่สนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ wallet ลิงก์ให้เข้าไปสมัคร Binance ดูนะครับ โอเค ส่วนนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ